นี่นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับก็กินกาแฟได้เลยวันนี้เป็นฝรั่งเศสก็ต้องแก้ไฮโซหน่อย โอ้น้ำเราเดือดแล้วเต็ม steam โอเคน้ำเดือดนะครับเราก็เอาใส่ลงในกาแฟได้เลย ก็ใส่กาแฟต่อใส่น้ำต่อได้เลย โอ้โหเสียงเพราะจริงๆเราจะใส่น้ำประมาณสัก250ถึง300นะครับ ถึงน้ำมาเต็มครับ สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับได้เวลากาแฟกันแล้วนะครับวันนี้อากาศน่าจะดีนะครับเมื่อคืนก็ยังมีฝนอยู่ปลายๆแต่เช้ามาไม่มีฝนแล้วนะครับเช้านี้แดดเริ่มออก วันนี้อากาศก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ต้อนรับวันทำงานของทุกท่านนะครับด้วย กาแฟยามเช้ากันวันนี้ผมจะไปเป็น ฝรั่งเศสนะครับเราจะใช้หม้อ French Press ในการทำกาแฟนะครับกาแฟวันนี้ยังเป็นของเคนยาอยู่ครับ ใกล้หมดแล้วกาแฟเคนยาผม เหลืออยู่ ได้ประมาณสัก 3-4 แก้วใครอยากจะชิมต้องรีบมา โอเค วิธีการง่ายๆครับผมต้มน้ำใบเอิร์กอาร์กแล้ว ก็แค่ใส่กาแฟลงไป แค่นี้เอง นะครับเดี๋ยวรอน้ำเอิร์กอาร์กเดือด ก็ กินกาแฟได้เลยมีความส่วนตัวนะผมก็คิดว่าโอ้คนฝรั่งเศสน่าจะชอบ ชีวิตแบบ slow life สบายๆง่ายๆนะครับโอเค สักครู่ ดูซิน้ำเอิร์กอาร์กเราเดือดหรือยังโอ้น้ำเอิร์กอาร์กเราเดือดแล้วเต็ม steam โอ เคน้ำเดือดนะครับเราก็เอา ใส่ลงในกาแฟได้เลย แรกๆก็บูมกาแฟนะครับ ให้มัน ฟูฟ่องสักครู่ โอเค หลังจากนั้นนะครับก็ใส่กาแฟต่อใส่น้ำต่อได้เลย โอ้โห เสียงเพราะจริงๆเราจะใส่น้ำประมาณสัก250ถึง300นะครับ คิมามาเต็มครับเช้านี้ โอเค เรียบร้อยโอเคเราจับใส่กาแฟเสร็จนะครับเราก็เอาตัวฝามาปิดไว้ ทิ้งเอาไว้4นาทีครับเดี๋ยวเรามากินกาแฟกัน โอเคหลังจากผ่านไป4นาทีนะครับเราก็ตัวกาแฟนะครับซึ่งตัว French press ที่เรา ปิดเอาไว้เนี่ยนะครับก็ได้เวลาก็คือค่อยๆดันลงนะครับ ดันลงช้าๆมันก็จะดัน กากกาแฟลงด้านล่าง frenchpress ทานง่ายๆแบบนี้แหละครับ โอเค เรียบร้อยนะครับก็ รินกาแฟได้เลยวันนี้เป็นฝรั่งเศสก็ต้องแก้วไฮโซหน่อย โอเค เรียบร้อยครับ โอ้กลิ่นกาแฟ หอมกลุ่น สุดยอดครับ หัวกลมชงกาแฟ กาแฟเคนยา frenchpress กับน้ำเอิร์กอาร์ จริงๆ frenchpress เนี่ยเป็นวิธีการชงกาแฟที่ผมชอบมากที่สุดเลยรสชาติมันจะอยู่กลางๆไม่ขมไม่โดดครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ หัวกลมชงกาแฟ เก๊กนะครับ สวัสดีครับ